พบกันวันนี้นะคะ วันนี้ที่บ้านนะคะ วันนี้ที่บ้านนะคะ พบกับบรดาผ้าคามนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ
ได้ไหม
ค่ะ เป็นวันพุธนะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวผ้าชุดที่บ้านนะคะ เพราะว่ามีกลุ่ม แม่ กลุ่มทอนะคะ เอามาส่งที่บ้านก็อีกอย่างวรดาก็พอดีไปออกกำลังกายมานะคะ ไปออกกำลังกาย เพราะว่ารู้สึกจะอึมเกินไปก็เลยไปออกกำลังกายนะคะ ไปออกกำลังกายวันนี้ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยก็เลยว่าจะมารีวิวที่บ้านนะคะ กับสินค้าดีๆงามๆของเรานะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวผ้าชุดนะคะ สวยงามนะคะ รับประกันเลยนะคะ สินค้าของวรดา งามนะคะ งามแล้วก็สีสด สีจากเหมือนความเป็นจริงนะคะ สีงามนะคะ ราคาก็ ปกตินะคะ ราคาของวรดารับประกันนะคะ สินค้าของคนเรามันจะมีหลายเกรดหลายแบบนะคะ บางอันสวยมากๆหรือสวยธรรมดา นะคะ กับ ไม่สวยหรือปกติ มันก็จะเป็นราคาแตกต่างกันนะคะ แต่ของวรดารับประกันนะคะ สินค้างามนะคะ สินค้างามแล้วก็การันตีได้นะคะ ซื้อไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ และก็ขออภัย เอฟ ซี อีกครั้งนะคะ ที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะส่งผ้าไปให้หลายคนนะคะ ไม่ได้โพงเพราะว่าจักเสียนะคะ จักเสียเอาไปซ่อมนะคะ มันไม่ไม่ใช่เชิงว่าเสียหรอกเพราะ มันใส่ได้ไม่เป็นนะวรดาใส่ได้จากโพงไม่เป็นเนาะก็เลยพอดีเอาไปร้านร้านเขาคนเยอะ ก็เลยเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ วันนี้วรดาก็เอาขึ้นมาโพงมากมายนะคะ ท่านใดที่จะซื้อต่อไปวรดาก็จะโพงนะคะ แล้วก็ไปติดต่อช่างไว้แล้วว่าถ้าเกิดของเรามีปัญหาอีกก็จะไปจ้างเขาโพงนะคะ จ้างโพงเอาผืนหนึ่ง ตั้งยี่สิบบาทเลยนะคะ ค่าโพงอ่ะยี่สิบบาทจริงๆนะคะ แล้วก็กำไรน้อยอยู่แล้วก็พยายามจะโพงเองนะคะ เพราะว่ากำไรน้อยเพราะของวรดาจัดสรรแต่ของที่แบบแบบว่าไม่มีตำหนินะคะ มาขายมันก็เลยโอเคนะคะ วันนี้วรดาก็จะไม่พูดอะไรยาวนะคะ วรดาจะขอยกผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดนี่งามมากนะคะ ผ้าชุดของวรดานะคะ เที่ยวที่แล้วก็มานะคะ แต่วรดาก็รีวิวไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกผ้าชุดนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ตัวนี้สีงามนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ลายงามมากนะคะ ลายงามงามจริงๆนะคะ แต่วรดายังขายในราคาเดิมนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าพ่อแม่ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ หนาๆหนักๆอย่างนี้ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะวรดาจะเรียนให้ เอฟ ซี ทราบเลยนะคะ ถ้าส่งของวันศุกร์สมมุติผ้าชิ้นนี้นะคะ ผ้าชิ้นนี้ แพงสองเท่าตัวกับที่วรดาเคยส่งนะคะ เพราะว่าบริษัทบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์จะแพง วรดาก็เลยพยายามส่งส่งให้ เอฟ ซี ทุกคน ที่จะไม่ให้ตกค้างไปถึงเสาร์อาทิตย์นะคะ วรดาจะเร่งส่งเลยนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ Number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หนึ่งนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยนะคะสินค้างามนะคะลายลูกแก้วสีตะกอนะคะลายลูกแก้วสีตะกอนะคะสวยนะคะเวลายกยกพิเศษให้เลยนะคะสวยนะคะ สินค้าของเราโค้งเรียบร้อยแล้วนะคะพอวรดาเอาขึ้นมานะคะดูดีๆนะคะไม่มีตำหนินะคะสวยนะคะสวยจริงๆนะคะลายลูกแก้วสีตะกอนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้นะคะ โอเคต่อมาก็เป็นสีเทานะคะเคยมาสองสามชุดนะคะแต่วรดาก็ขายไปเรื่อยๆนะคะถ้าหมดก็สั่งทอใหม่อันนี้ก็เป็นสีเทานะคะวรดาก็ยังขายในราคาพิเศษอยู่นะคะชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะขายพิเศษเบาๆชิวๆเลยนะคะในราคานี้วรดาก็ไม่ได้กำไรเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าขาย ขายตัดราคาลงมาแล้วนะคะแต่ถ้าหน้าร้านวรดาขาย หนึ่งพันห้าร้อย นะคะวรดาขายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้เราก็มาพิเศษให้เลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะผ้าชุดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะสวยงามจริงๆนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรค่ะสวยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็โทรหาวรดา add ไลน์ได้นะคะตามเบอร์ที่วรดาลิงก์ไว้ด้านบนนะคะรับประกันนะคะสินค้าของวรดา ไม่มีตำหนินะคะสินค้าของเรางามนะคะงามจริงๆนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะเที่ยวเที่ยวที่แล้วก็เคยมานะคะรุ่นนี้วรดาก็ขายหมดไปแล้วก็เลยสั่งเพิ่มเติมงามนะคะลาย เอส นะคะปกติลาย เอส นี่จะขายไม่ได้นะคะต้องขายอยู่พันหกแต่อันนี้วรดาก็พิเศษให้ไปนะคะเพียงชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะยก number ให้เลยนะคะขอยกเป็น number สามนะคะ number สามนะคะสวยงามจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number สามนะคะตัดเป็นชุดได้นะคะตัดเสื้อตัดเสื้อแล้วก็เสื้อคลุมนะคะหรือว่าตัดเสื้อแล้วก็สปายหรือกางเกงได้นะคะสวยงามนะคะสวยจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวยงามมากนะคะขอให้ท่านแคปหน้าจอนะคะ add ไลน์ได้นะคะสวยนะคะลาย เอส นะคะลาย เอส ลายพระราชทานนะคะเพียงชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็มีสีนี้ด้วยนะคะ สีนี้ด้วยนะคะสีนี้ก็มาใหม่นะคะเราจะยกให้เลยนะคะ ลายก้างปลานะคะลายก้างปลานะคะอันนี้เป็นผ้าชุดนะคะสวยนะคะดูดีๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะลายก้างปลานะคะวรดาลดหลั่นให้เลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะสินค้าของเรามาตรฐานนะคะสินค้าของเรามาตรฐานตัดเสื้อเสื้อก็สวยนะคะตัดเสื้อสวยงามมากนะคะตัดเป็นกระโปรงสปายก็ได้นะคะสวยงามนะคะสวยงามเต็มแม็กเลยนะคะตัวนี้นะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะขอยกเป็น number สี่นะคะ ลายลายฟันปลาวาฬนะคะฟันปลาวาฬยืดยาวๆอย่างนี้ฟันปลาวาฬนะคะ พิเศษเลยนะคะ number สี่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะวรดาพิเศษลดหลั่นไปเลยนะคะสินค้าของเรานะคะงามมากจ้า ต่อมาก็มีลายนี้อีกนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายเต็มผืนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยนะคะ ลายเต็มผืนนะคะ สีเข้มนะคะคามแท้เลยนะคะคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ ดูนะคะ ดูดีๆ ดูลายนะคะพ่อแม่พี่น้องดูลายนะคะวรดาจะให้ท่านดูลายเลยนะคะ สินค้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ สีงามนะคะ สีงามลายสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สีงามลายสวยนะคะ ขอยกเป็น number ห้านะคะ number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number ห้าจ้า สี่ร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ number ห้านะคะ สวยทุกผืนนะคะวรดาก็จะโพงให้ท่านทุกคนเลยนะคะ ต่อมานี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลายขอเกี่ยวนะคะ ลายขอเกี่ยวก็งามนะคะ ดูดีๆนะคะนี่ค่ะ ลาย เห็นไหมคะ ลายคอเกี่ยวสมอนะคะ ตัวนี้ลายคอเกี่ยวสมอนะคะ ลายคอเกี่ยวหนึ่งคูณสี่เมตรเหมือนกันนะคะ ลายคอเกี่ยวนะคะ ลายคอเกี่ยวนะคะ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ number หกนะคะ number หกค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ผ้าชุดในคลิปนี้มีแต่อันงามงามงามสวยสวยสวยจริงๆนะคะ สินค้าคัดสรรมาแล้วนะคะ อันไหนที่ของกลุ่มแม่โอท็อปฝากก็จะบอกว่าฝากนะคะ อันนี้เป็นสินค้าที่ในร้านของวรดาเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรับรองเลยค่ะ วรดาการันตีได้นะคะ สีก็สวยเนื้อก็งามนะคะ ต่อมาเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สีเขียวที่หายากมากนะคะ หายากมากนะคะ เที่ยวที่แล้วก็เคยมานะคะ แต่วรดาขายไปแล้วนะคะ แต่อันนี้มาอีกนะคะ สวยจริงๆนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะวรดาก็จะมายกลดหลั่นให้เลยงามนะคะ สีเขียวงามมากนะคะ สีเขียวนะคะ เขียวสดเลยนะคะ เขียวสดนะคะ งาม เขียวออกเขียวตองอ่อนนะคะ งามนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะ seven นะคะ number seven นะคะ number seven นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สวยงามทุกผืนสินค้า สินค้ามีลายละผืนนะคะ ในชุดนี้มีลายละผืนนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไปนะคะ แล้ววรดาจะมีโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ตัวนี้ปกติแล้วลาย นกยุงลงนกยุงจะขายไม่ได้นะคะ ราคาทั่วไปจะขายต้องสูงสูงกว่าอันอื่นไปเป็นผืนละร้อยนะคะ แต่อันนี้วรดาลดหลั่นให้พิเศษนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ในราคาเดียวกันเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยงามนะคะ สีเข้มนะคะ เข้มจริงๆนะคะ สีเข้มงามมากนะคะ สวยงามเข้มนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สวยงามเข้มนะคะวรดายกในราคาเหมือนกันนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ลายนกยุงปกติไม่ได้อยู่แล้ว ลายนกยุงต้องขาย พันหก พันเจ็ดร้อย นะคะ แต่เราก็พิเศษให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พิเศษให้สุดๆๆๆไปเลยนะคะ ในชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผ่านไปนะคะ สินค้าของเรามีงามแท้งามว่างามจริงๆนะคะ แล้วก็มาอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็เป็นลายดอกไม้ ปกติลายดอกไม้จะไม่ได้เลยราคานี้นะ แต่วรดาก็ยินดีขายให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ ในราคาชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ถือซะว่าให้โปรโมชั่นนะคะ ลดหลั่นให้พิเศษไปเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สวยสีเข้มตัดเสื้อก็สวยตัดกระโปรงสปายก็งามนะคะ อันนี้ number สิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ number สิบนะคะ สีงามสีเข้มสีละเอียดอ่อนเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามมากนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอมาเลยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง add ไลน์จากเบอร์ที่วรดาลิงก์ไว้ด้านบนเลยนะคะ วันนี้เรามีสินค้าให้ตลอดนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าเรามานะคะ บางทีก็ไม่ไม่ไม่ได้มีซ้ำมานะคะ สินค้าของเราก็ไม่ได้มีซ้ำแบบนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอนะคะ สวยสวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยสวยงามมากค่ะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัด มีจริงขายจริงนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มีจริงขายจริงนะคะ ในชุดนี้ของเราจะมามีแต่ผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดงาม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 มากนะคะ ผ้าชุดเดี๋ยววรดาขอยกอันนี้นะคะ อันนี้ตอนนี้อยู่ในนี้กับวรดาก็มีนะคะ เป็นผ้าผืนนะคะ ผืนละแปดร้อยบาท แต่วรดาจะขอนำเสนอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้ก่อนนะคะ อาทิตย์ อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ วันเสาร์นี่จะมีผ้าชุดลายนี้เพราะวรดาสั่งทอไว้แล้วนะคะ มาประมาณสามชุดนะคะ วรดาก็จะขายในราคาพิเศษ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นชุดนะคะ ถ้าท่านใดอยากได้ add ไลน์จองวรดาได้นะคะ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัด ตอนนี้ยังอยู่ในกี่ทอเลยนะคะ ยังอยู่ในกี่ทอยังมาขึ้นเป็นชุดนะคะ แต่อันนี้มีอยู่แล้วนะคะ วรดาขอโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าของเรางามมากนะคะ สินค้าของเรางามไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิเลย เพราะว่าสินค้าของเราคัดสรรมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในคลิปนี้วรดาก็มาพิเศษเลย พิเศษพิเศษจริงๆนะคะ เป็นผ้าชุดในราคาพิเศษสุดๆนะคะ สีตะกอผ้านิ่มลายลูกแก้วนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาหาวรดาผ้าคามเลยนะคะ add ไลน์เลยนะคะ จะขึ้นเลยจอยวรดานะคะ เพราะว่าตอนแรกวรดาก็มีแต่วรดานะคะ บางคนก็เอ้เรียกยากน้องวรดาดาดาวรดาก็เลยเอาชื่อเล่นนะคะ ที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่อว่าจอยนะคะ เพราะสมัยก่อนนะวรดาเกิดมาน่ะ เกิดมา เกิดมา เป็นลูกแฝดนะคะ น้องสาวของวรดาใหญ่อ้วนใหญ่เลยเรียกว่าชื่อทึกถึงทึกถึงก็หมายถึงคนอ้วนเนาะแต่วรดาจอยจอยผอมมากเลยนะคะผอมมากเลยก็เลยตั้งชื่อว่าจอย วรดาก็เอาชื่อพ่อชื่อแม่ตั้งให้มานะคะนะคะ ตั้งมาเป็นเป็นชื่อตั้งแต่ดั้งเดิมมานะคะ ก็เลยว่าเป็นจอยไม่ได้เปลี่ยนค่ะ มาเปลี่ยนตั้งแต่เป็น ชื่อวรดานี่แหละค่ะเพราะสมัยก่อนก็ชื่ออีกตัวหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นใครเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ รับประกันนะคะ สินค้าของวรดาไม่มีทางที่จะ ไม่ตรงหน้าปกนะคะ รับประกันเลยค่ะ เพราะวรดาจะพูดเยอะไม่ได้ เพราะรู้อยู่เลยว่าผ้าแต่ละร้านแต่ละคน แต่ละเจ้าทอไม่เหมือนกันนะคะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ทั้งช่อง YouTube ทั้งทั้ง ช่อง YouTube แล้วก็อะไรเนาะเพจ Facebook นะคะ ขอให้ท่านติดตามแล้วก็หน้าร้านนะคะ ถ้าท่านใดอยากมาหน้าร้านก็มาที่จังหวัดสกลนคร ร้านวรดาอยู่ที่ตลาดสมเกียรตินะคะ เยี่ยงๆกับเทศบาลสกลนครนะคะวรดาก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายได้แต่คำว่าขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาอุดหนุนขอบพระคุณทุกๆคนที่มาดูแลวรดาตลอดให้คำแนะนำและปรึกษาทุกๆอย่างนะคะ ขอบพระคุณค่ะ